AMARIN TV
น้องสูเนี่ยก็เอาคนโอเค มา 1 2 3 เร็ว จริงๆแล้วอ่ะคุณค่าของคนพิการพี่ๆน้องๆของเราเนี่ยคุณค่าเขาสูงนะถ้าเลือกงานให้เขาที่เขามีความสามารถทำตรงไหนได้ให้เขาทำเขาทำได้เพียงให้คุณให้โอกาสเขารับประกันว่าเขามีคุณค่าแน่นอน
ตอนนี้นะครับผมมาอยู่ที่อำเภอหนองหญ้าไซจังหวัดสุพรรณบุรีครับดินแดนที่เคยขึ้นชื่อว่าเป็นอู่ข้าวอู่น้ำอันอุดมสมบูรณ์แห่งหนึ่งของประเทศไทย แต่ว่าอาหารนำทางวันนี้จะพาคุณผู้ชมมาพบอีกหนึ่งพื้นที่อันอุดมสมบูรณ์ที่เกิดจากความไม่สมบูรณ์นะครับของผู้หญิงคนหนึ่งก็คือคุณป้ากุหลาบพูลกิจนะครับคุณป้าเป็นผู้พิการแต่ว่าใช้พื้นที่กว่า 30 ไร่ในการสร้างงานสร้างโอกาสสร้างอาชีพให้กับผู้พิการคนอื่นๆอีกหลายสิบชีวิต แต่ว่าคุณป้าทำได้ยังไงโอกาสที่ให้ไปเติมเต็มสร้างความสมบูรณ์ให้กับคนอื่นยังไงติดตามได้ในรายการอาหารนำทางวันนี้ครับ
โซนด้านขวาก็จะเป็นพวกเกษตรนะคะ
เขาบอกว่าในนี้เหมือนเป็นอาณาจักรน้อยๆของแม่กุหลาบเลยครับ
ค่ะก็ในเนื้อที่ของเราเนี่ยจะประมาณ30ไร่นะคะ
ครับ โอ้ครับ
ของเรานี่ก็จะแบ่งเป็นโซน
ครับ
เกษตรที่ปลูกผักเกษตรอินทรีย์ผักสวนครัวแล้วก็มีเลี้ยงสัตว์
ครับ อ๋อ
มีวัวมีปลา มีเป็ด
โอ้โหนี่เนี่ยเราเดินเข้ามานี่ข้างๆเรานี่เป็นสวน
มะนาวค่ะมะนาว
แถวมะนาวเต็มเลยนะครับ
เราปลูกไว้เยอะมาก
ข้างหน้าเรานี่เป็นโรงเรือนใหญ่เลยนะแม่ตรงนี้คือส่วนอะไรครับ
ก็ อันนี้เป็นโรงเรือนของเพื่อที่ทำกิจกรรมแล้วก็เป็นที่พักด้วยเป็นที่อบรมของคนที่มาดูงาน
อ๋อ ครับ
แล้วก็เป็นห้องแปรรูป
โอ้ แต่เนี่ยเข้ามาก็จะเห็นเลยนี่เป็นคนพิการแน่นอนเพราะว่ามีทางลาดมีอะไรตลอดนะครับจะไม่ค่อยมีสเต็ปแม่เข็นได้สบายมาก
ใช่ค่ะ
โอ้แม่นี่ถึงแล้วโรงฟิกใหญ่โตมโหฬารเลยครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โหใหญ่จริงๆเราไม่ได้มีโรงเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ มีทั้งหมด9โรงค่ะ
โอ้แม่บอกมี9โรงนะโอ้โห
โรงนี้จะใหญ่ที่สุด
แล้วอย่างนี้ใครดูแลเนี่ยมันดูแลยากไหมครับเพราะว่าคนงานเราก็เป็นผู้พิการทั้งนั้นเลย
ก็ผู้ดูแลคนพิการในศูนย์
ครับ
ทำพักหนึ่งก็มาดูแลคนพิการแล้วก็ถึงเวลา 20 นาทีมาเก็บฟิกเสร็จแล้วก็เข้าไปดูแลคนพิการทำความสะอาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราต้องมีกิจกรรมนี้พ่วง
ครับ อ๋อ โอเค
เพื่อที่เป็นเกษตรบำบัด ค่ะ
คือปลูกอันเนี้ยก็คือได้ผลทางเศรษฐกิจด้วยแล้วได้เรื่องของการบำบัดของ
ใช่
ผู้ป่วยที่ทำงานที่นี่ด้วยอ๋อแล้วต้นแบบปลูกหลายปีอยู่แล้วดูลำต้นใหญ่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ หลายปีค่ะประมาณเด็ดเลยค่ะ
นี่ตรงนี้เลย
เด็ดปุ๊บ ป้านะอยากจะช่วยเหลือคนพิการที่เขาไม่มีโอกาสให้เขามีโอกาสเหมือนตัวป้าซึ่งป้าได้โอกาสจากโรงเรียนสมเด็จย่า
ครับ
ได้เรียนหนังสือ ได้ฝึกความอดทนได้ฝึกเข้าสังคม
อืม ครับ
ฝึกการใช้ชีวิตรวมอยู่ในโรงเรียนก็อยากจะสร้างศูนย์นี้ขึ้นมา ได้ช่วยเหลือคนพิการคนอื่นให้อยู่ใน ชนบทให้มันมีคุณภาพชีวิตที่ดีเหมือนป้าค่ะ
อืม ครับผม
คนพิการเนี่ยมันเป็นคนที่บอบบางอยู่แล้ว
ครับ
แล้วมันก็จะมีปมในใจอยู่แล้วอะ การที่คนพิการชนบทหรือลาดย่าเนี่ยขาดโอกาสเนี่ย
ครับ
เติบโตยากไม่มีคุณภาพชีวิตที่ดีแน่ก็เลยคิดว่าจะทำอย่างไรให้คนพิการนี่มีโอกาสและทำอย่างไรให้คนพิการอยู่ในชุมชนพี่ก็เลยคิดว่าเรามาปลูกผักทำเกษตรอินทรีย์เพื่อที่จะเอามาบำบัด
อืม อืม อ๋อ ครับผม
ความพิการ
อืมอืม
อย่างเช่นศูนย์เนี้ยเราให้โอกาสคนพิการ7ประเภทเลยก็มีสภาพทางจิตใจ
ครับ
สติปัญญาออทิสติก
ครับ
สายตาประเภทหู
ครับ
การเคลื่อนไหว
อืม
การเรียนรู้ช้า
ครับ
7ประเภทค่ะ
อ๋อคือรับหมดเลยถ้าเป็นผู้พิการ
รับ
7ประเภทนี้ที่สามารถทำงานได้
ใช่ค่ะรับหมดเลยค่ะ
อืม
ที่ศูนย์เราทำนา10 ไร่เพราะว่าเราเลี้ยงคนเยอะในศูนย์เราเนี่ยเราไม่อยากไปซื้อข้าวแล้วเราก็ปลูกข้าวเองแล้วก็คือใช้เกษตรบำบัดเกษตรบำบัดคือหนึ่งเป็นคนพิการเนี่ยเป็นคนพิการอย่างน้องก็เนี่ยเป็นสภาพจิตใจเนี่ยเขาก็จะเดินเล่ร่อนที่จริงแล้วเขาไม่มีบ้านไม่มีที่อยู่เขาก็เล่ร่อนไปเรื่อยแล้วก็ชวนน้องเข้ามาอยู่ที่ศูนย์เราก็
ครับ ครับ อ๋อ ครับ อ๋อ
เฮ้ยเรามาปลูกข้าวเอาความเอื้ออาทรให้ซึ่งกันและกันมาปลูกข้าวให้ป้าเขาได้เลี้ยงป้าเขาอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
มันก็มีความสุขเราได้บุญนะแล้วก็เดี๋ยวจะสอนเขาอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยชอบในทางนี้ว่าการช่วยเหลือคนเขาก็จะเป็นคนไปซ่อมข้าว
อืม
ดูแลนา
ครับ
แล้วเนี่ยเวลาเกี่ยวมาก็จ้างรถเกี่ยวมาแล้วเขาก็จะเป็นคนตากแล้วเขาจะหน้าที่เก็บผักมาทุกวัน เรานี่จะกินแต่ผักต้มผัดผักกันทุกวันเลยค่ะ
อ๋อ <chuckles>
<laughs> เขาถึงเวลาเขารู้นะคะว่าเดี๋ยวเขาจะต้องไปหาข้าวให้คนพิการกิน
ทำอะไร อาๆๆ
หุงข้าวล้างชามเนี้ยก็ทำได้
อ๋อ อันนี้แม่พามาดูอีกหนึ่งโซนนะครับแล้วได้ยินเสียงดังมาจากไกลๆนี่คือเสียงเป็ดแน่นอน
เสียงเป็ดค่ะเราก็อยากมีอาชีพให้กับคนพิการในศูนย์เรา
ครับ ครับ
เราก็อยากมีรายได้เพียงแต่รายได้ นิดๆหน่อยๆเพียงว่าเรา อยากให้คนพิการมีกิจกรรมทำให้อาหารเป็ดคอยไล่เป็ดแล้วก็เก็บไข่แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นคนเช็ดไข่แล้วเราก็ส่งห้างค่ะ
กิจ ครับ แล้วคนที่จะถูกคัดเลือกมาเป็นคนดูแลเป็ดนี่ต้องคุณสมบัติยังไง
โดยมากก็จะเป็นทางด้านสมองแล้วก็มีสภาพจิตใจเข้ามาช่วยด้วย
อ๋อ
ค่ะ
อันนี้เป็นโซน
เลี้ยงวัวค่ะ
คอกวัว
ใช่ใช้เกษตรบำบัด
เกษตรบำบัดเหมือนกันหลักการเดียวกันคือใช้ได้ทุกอย่างทั้งปลูกผักและเลี้ยงสัตว์เนาะ
ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็เอามูลของขี้วัวเนี่ยไปให้ไส้เดือนกิน
ครับผม
แล้วพอไส้เดือนถ่ายมูลออกมาก็เป็นปุ๋ยมูลไส้เดือนแล้วก็ไปเข้าโรงฟิกโรงผักปลูกพริก
อ๋อเป็นครบวงจรไปเลย
ใช่ค่ะเสนอนี่เป็นคนพิการสายตาเลือนลางเอิร์ธเป็นไรซีพีสวัสดีครับก่อน
อ๋อ CP สวัสดีครับพี่เป็นมีปัญหาเรื่อง CP ก็คือเกี่ยวกับสมองการสั่งการนะครับ
สมองจะช้าหน่อยนี่เป็นผู้จัดการศูนย์
ผู้จัดการอ๋อพี่เอิร์ธผู้จัดการศูนย์เลี้ยงดูแลครอบครัว
คือ เพื่อนๆทุกคนไม่ได้อะไรคือบอกเอิร์ธจัดหาให้หมดท่อประปาแตกเอิร์ธไฟฟ้า
ครับผม
เขาไม่ได้เรียนหนังสือเขาพูดไม่ได้แต่เขาทำได้หมดเดี๋ยวต่อไปหารถมาดันขี้งัวเลยน้องขับ
ครับ สมาชิกที่มาอยู่ในนี้มีทั้งหมดสักกี่คนได้ครับแม่
สมาชิกของเราเกือบ100ชีวิตนะคะ
โอ้โห
ผู้พิการและผู้สูงอายุในชุมชนเพราะเราจะให้คนพิการแล้วครอบครัวคนพิการสามารถมาทำงานในศูนย์ได้อย่างคนพิการไม่สามารถที่จะมาทำงานในศูนย์ได้พ่อมาทำแทนแม่มาทำแทนลูกมาทำแทน
ทั้งหมด อ๋อ ครับ อ๋อ ครับ
หรือยายมาทำแทนได้เลยเราสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกหรืออายาถาปัตย์สำหรับคนพิการและผู้สูงอายุหมดเลย
อืม ครับ ครับ
เป็นเกษตรที่คนพิการสามารถไปปลูกต้นไม้ได้นั่งบนวีลแชร์ปลูกได้
ครับ
ค่ะ
จากที่โรงฟิกนะครับตอนนี้มาใส่กล่องแล้วแม่
มาทำความสะอาดมาคัดสรรเอาคุณภาพ
ครับผม ครับ
แล้วก็มาบรรจุภัณฑ์
โอ้โหงี้ไปขายที่ไหนแม่
ก็ส่งเซ็นทรัลค่ะก็มีห้างเซ็นทรัลสีลมเซ็นทรัล เวสเกตเซ็นทรัลเวิลด์ อันนี้เป็นผ้าซาวเลียค่ะคนประเทศญี่ปุ่นเขาเป็นคนคิดเครื่องที่ทอผ้าสำหรับคนพิการที่เป็นอัลไซเมอร์และเป็นสติปัญญาเพื่อที่
ครับ อ๋อ
สภาพจิตใจเพื่อที่จะให้มีสมาธินิ่งเขาจะจินตนาการใส่ของเขาไปอันนี้
ครับ ครับ ครับ
เราจะมาแปรรูป
ครับ แล้วเวลาถักนี้สมาชิกเราต้องเป็นผู้พิการประเภทไหนถึงจะทำมาทอผ้าได้
ได้ทุกประเภทได้ทุกประเภทนอกจากเท้าสามารถเหยียบกี่ได้
ครับ ครับ
เหยียบแท่มฉีดได้อย่างเงี้ยค่ะได้
ครับ ตัวไข่เป็ดที่เราเลี้ยงนี่เรามาแปรรูปเป็นอะไรบ้างครับแม่
ก็เป็นน้ำพริกไข่เค็มแล้วก็ไปทำฝอยทองแล้วก็เป็นไข่สดหนึ่งเนื่องจากว่าไข่เป็ดเราเนี่ยที่มันส่งห้างไม่ได้มันเป็นลูกเล็กเราก็เอามาทำไข่เค็มแล้วมาทำน้ำพริกไข่เค็ม
ครับ
มุมนี้ต้องใช้คนเยอะเพราะว่าไข่เป็ดของเราเนี่ยเช้าหนึ่งเนี่ยเราจะเก็บได้ประมาณ1,000
ครับผม
กว่าใบ
วันละ1,000 ฟองเลยเหรอ
ใช่ค่ะแล้วต้องส่งห้าง
ครับ
เนี่ยถ้าไข่มันสกปรกอย่างนี้เขาก็ไม่ซื้อเรา
อ๋อ
แล้วก็ล้างไม่ได้ล้างถ้าไว้นานก็ไข่เป็ดเน่าก็ต้องช่วยกันเช็ดนะคะ
อ๋อครับ อาจจะมองผ่านๆว่าเป็นแค่ไข่เป็ดธรรมดาธรรมดาแต่ว่าเบื้องหลังเนี่ย
เป็น
ก็ช่วยสนับสนุนช่วยสร้างงานสร้างอาชีพให้กับคนหลายกลุ่มแล้วก็
ใช่ค่ะ
พ่อแม่พี่น้องสมาชิกในครอบครัวของผู้พิการด้วยโอเค
ค่ะ ค่ะ
มา
นี่ไข่เป็ดวิเศษนะ
ครับผมไข่เป็ดวิเศษเลย
ใช่ค่ะวิเศษเลยค่ะวิเศษจริงๆ
ครับ
ที่ศูนย์เรียนรู้แห่งนี้นะครับถ้าเปรียบเป็นบริษัทคุณป้ากุหลาบก็คงจะเป็นประธานที่มีพนักงานประจำทำงานอยู่ที่นี่หลายคนก็รู้จักและทำงานร่วมกันมามากกว่า10 ปีแล้วนะครับเรียกว่าลงจอบถากถางสร้างพื้นที่มาด้วยกันเติบโตมาด้วยกันจนทุกวันนี้แทบจะเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วซึ่งความผูกพันที่เกิดขึ้นก็ล้วนถักทอขึ้นมาจากสิ่งที่เรียกว่าโอกาสครับ
ตอนนี้มาช่วยพี่สว่างนะครับเก็บไข่เป็ดนะพี่
ผม ครับ
โอ้โหไข่เป็ดนี่ผมบอกว่ามันเยอะจริงๆพี่
เยอะ
ทำไมมันเยอะอย่างเงี้ยนี่ไม่ได้มาตั้งหลอกผมใช่ไหม
เออไม่ล้าง
พี่สว่างเก็บอย่างนี้ทุกวันเลยเหรอครับ
ครับผม
ตื่นกี่โมง
อื่นทีตี 4 5
ทำอะไรก่อน
ให้อาหารเป็ดไล่เป็ดออก
ไล่เป็ดออกจากคอก
ให้อีอาหารข้างนอกพออีอาหารเสร็จปล่อยเป็ดลงน้ำ
แล้วหลังจากนั้น
แล้วพอบ่าย 2ก็ไล่เป็ดเข้า
สว่างใจดีเนี่ยมาจากบ้านนนทภูมิเลยเนี่ย
ครับ ครับ
น้องคนนี้ จะไม่มีพ่อแม่
ครับ
ก็จะมาตั้งแต่อายุ14
โอ้
อยู่มา น่าจะ35 ปีแล้วค่ะ
ครับ เนี่ยพี่สว่างทำอะไรมั่งนอกจากเก็บไข่เป็ดเนี่ย
บางทีก็คอกวัวบ้าง
วัวต้องทำอะไรบ้างวัว
วัวมีเก็บขี้ใส่อาหารทำคลอดด้วย
ทำอะไรมั่งอะ
ทำคลอดวัวคลอดหมูอ่อนเลี้ยงหมู
มันลำบากไหมพี่
ก็ไม่ลำบากสู้ไป
สู้กันไปนะ
ใช่
มีความสุขไหมพี่ทุกวันนี้
นี่
เนี่ยความสุขที่สุดในแต่ละวันนี้อยู่ตอนไหน
นี่อยู่อันเนี้ย
ตอนเก็บไข่เป็ดนี่แหละ เก็บไปทีละใบทีละใบ
เก็บทีละใบสองสามใบไปเรื่อยๆ
บุญธรรมเมฆฉายนี่คนนี้ก็จะเก็บผักในศูนย์เนี่ยไปขายมีเมลอนมีผักมีพริกเขาก็จะไปขายตามตลาดนัด
ครับ พี่บุญธรรมทำอะไรที่ศูนย์บ้าง
ก็มาทำผักที่นี่ส่วนหนึ่งใช้ประกอบอาหารเลี้ยงสมาชิกที่นี่
ครับ เลี้ยงสมาชิกในกลุ่ม แล้วอีก
คือว่าถ้าเหลือก็จะ เอาไปจำหน่าย
อ๋อรายได้ที่พี่บุญธรรมช่วยเอาไปจำหน่ายนี่แบ่งกันยังไงอ่ะ
เขาก็อยากคิดต้นทุนเราว่ากิโลละเท่าไหร่ที่เหลือก็เป็นกำไรไป
อ๋อ โหนี่คือปลูกผักนี่ได้เงินเดือนได้ไหม
ได้เงินด้วย
อ๋อแล้วก็ถ้าเหลือก็ไปขายเขาก็ยังให้เราอีก
แบ่งเปอร์เซ็นต์กันถ้าเราได้กำไรมากเราก็ซื้อของซื้ออะไรมาทำกินด้วยกัน
หัก อ๋อ
ก็จะมาทำกินกัน เข้ามาอยู่ในนี้ก็ มันเป็นกันเองอะมันก็เหมือนว่าทำเป็นครอบครัวเดียวกันมีอะไรแล้วก็ช่วยเหลือกันอยู่กันแบบพี่แบบน้องไม่ได้เป็นลูกจ้างนายจ้างกันละ
ครับ
มันมีอะไรก็ทำกินกันแกเอะอะโวยวายก็รู้ใจกันหมดแล้ว
อืม
น้องแต้มเนี่ยเคยอยู่ศรีสังวาลมาด้วยกันแล้วเราก็เคยเลี้ยงน้องซึ่งน้องเขาเป็นคนข้างพิการค่อนข้างสูงมากต้องใส่เสื้อผ้าก็ต้องมีคนใส่ให้
ครับ อืม
แพมเพิร์สก็ต้องมีคนใส่ให้แล้วก็ต้องอุ้มขึ้นรถคือน้องเนี่ยร่างกายเขาไม่ได้แต่หัวสมองเขาเขียนแล้วก็
ครับ อืม
ทำบัญชีได้แล้วก็สามารถจี้คนทำงานได้
ครับ
น้องเขาอ่ะไม่เคยได้โอกาสแล้วก็ไม่เคยได้นั่งรถไฟฟ้าตัวดิฉันเองนี่ก็พาไปขอที่ศูนย์สิรินธรก็ได้รถไฟฟ้ามาเขาพูดด้วยน้ำตาคลอเลยบอกว่าถ้าหนูไม่มีพี่หนูคงไม่มีวันนี้แน่นอนเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะบอกเอ้าเข็นเราไปหน่อยก็ต้องเข็นไปไว้คอกวัว
อ๋อ
เข็นไปไว้คอกเป็ด
ครับ
เข็นไปไว้หน้าศูนย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เดี๋ยวนี้ไม่แล้วเขาภูมิใจเขาไปได้ทั่วหมดเลยค่ะเขาสามารถบังคับไปไหนได้
อ๋อ
ไปได้
ครับ
รอบบริเวณศูนย์เราหมดเลย
ครับ
ใช่
หน้าที่ที่ต้องทำที่นี่
ดูแลความเรียบร้อยทั้งหมด <chuckles>
ทำอะไรมั่งได้ข่าวว่าเป็นเหมือนมือขวาเลยเป็น
ดูแล ก็จะประมาณนั้นตื่นเช้ามาก็6 โมงเช้าต้องออกจากห้องละ
ครับ
ก็จะวีลแชร์รอบหนึ่งรอบเพื่อเก็บรายละเอียดคันนี้แหละค่ะ
คันนี้แหละ
ยานพาหนะคู่ใจ
วนรอบ ก็เน้นดูความเรียบร้อยทั่วทั้ง
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
อาณาจักรนี้เลยโอเค
ถ้าสมมติว่า ทางลาดปูนวีลแชร์ก็สามารถไปดูแลได้ทั้งหมดนะคะ
ครับ อ๋อ ถ้ามองที่นี่ที่ศูนย์เรียนรู้แห่งนี้พี่แจ่มว่ามันเทียบแล้วมันเหมือนกับอะไร
จริงๆมันเหมือนศูนย์ช่วยเหลือคนพิการนะคะ
ครับ
ให้เขาได้มีรายได้ อย่างเขาไปขายผัก เขาก็รับผักจากที่เราเอาไปขาย
ครับ
เขาก็จะมีเงินจุนเจือครอบครัวที่นี่เหมือนสร้างรายได้ให้ผู้ด้อยโอกาส
ครับ อืม
ทางด้านกาย ทางสติปัญญา
แล้วมันสร้างกำลังใจให้เขามีชีวิตต่อไปในแต่ละวันได้ด้วยใช่ไหมเรื่องพวกนี้
ใช่สมมุติว่าเขาอาจจะไปทำงานที่อื่น และอาจจะโดน เหมือนกับว่าเธอทำได้ ฉันทำไม่ได้
ครับ
แต่ระบบที่นี่มันจะไม่เป็นเยี่ยงนั้น
อ๋อ
โอเค น้องทำได้แค่ไหน น้องทำแค่นั้น
อา
คุณเอาผักมาส่งให้เราได้เท่าไหน คุณได้เท่านั้น
อ๋อ
ที่เหลือคุณก็จะได้ค่าตอบแทน
ครับ
ป้ากุหลาบเป็นคนใจดีค่ะ เป็นคนใจกว้าง ถึงจะด่าแต่ถึงจะดุก็เป็นคนใจกว้าง ช่วยเหลือทุกคนที่เดือดร้อนที่เข้ามา
ก็ มองถ้าเป็นแม่ก็ได้เหมือนพี่สาวก็ได้ครับเป็นคนห่วงใยนะครับนะ บอกไปไหนไปไหนกลับมาตอนไหน มันเป็นเหมือนว่ามีคนคอยเฝ้าระวังเราตักเตือนตั้งดึงสติเรากลับมา
เขาจะนึกถึงคนงานคนพิการที่มาเขาจะเวลาเขาทำข้าวเขาคือเขากินยังไงคนพิการกินแบบนั้น เขาจะไม่ได้แบ่งชั้นให้สำหรับกับคนพิการกินอีกอย่างนึงเขากินอีกอย่างนึงคือ มีหมูมีไก่มีกุ้งอะไรเนี่ยคือคนพิการได้กินหมดได้กินเหมือนเขาแบบทุกอย่าง เขาจะเป็นคนลงมือทำเองค่ะทำกับข้าวเองจัดเตรียมเอง
ที่ศูนย์เราเนี่ยให้โอกาสคนพิการในเรื่องอาหารนี่จะไม่ให้บกพร่องเลย
อ๋อแม่ทำทุกวัน
ทุกวันก็มีเช้าวันเย็นหมดเลยทำเองมีลูกมือด้วยค่ะทำเองค่ะบางทีก็ก๋วยเตี๋ยวก็กินสติปัญญาออทิสติกเนี่ยจะกินกัน5
ทำกับอาหาร อ๋อ
ชามเลย
อันนี้ก็เป็นความสุขเวลาเรามองเห็นใช่ไหมเวลาเขากิน
เป็นความสุขที่เราเห็นพี่น้องได้กินดีอยู่ดีมีความสุข
ครับ
เจ็บไข้ได้ป่วยเราก็พาไปหาหมอ
อา
หากายอุปกรณ์ให้ผู้พิการหรือพี่น้องเราเนี่ยถ้าไม่มีที่พักที่อาศัยเนี่ยที่สะอาดเรียบร้อยและ
ครับ
สะดวกเนี่ยก็ค่อนข้างยากแต่ที่ศูนย์เราเนี่ยเราสร้างเพราะว่าตัวของดิฉันเนี่ยเจอปัญหาเอง
ครับ อืมๆ ครับ
ไปไหนเนี่ยจะไม่อยากไปเพราะว่าสิ่งอำนวยความสะดวกไม่สะดวกที่ศูนย์เราเลยก็ต้องสร้าง
อืม ครับ
ห้องน้ำอยู่ในห้องที่อาบน้ำนั่งอาบน้ำสะดวกหมดเลยเตียงนอนอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องไปนอนกับพื้น
อืม อืม ครับ สมาชิกก็คือ ทำงานกินข้าวนอนหลับพักผ่อนมีอยู่ที่นี่
ใช่แล้วมีพัดลมให้มีที่นอนให้มีผ้าห่มให้อะไรหมดเลยค่ะ
เบ็ดเสร็จในศูนย์เลย อ๋อ ครับผม
ฟังเดี๋ยวเปิดเพลงเข้ามาทุกคนลุกได้ลุกเลย ทุกคนพร้อมไหมพร้อม
รู้ไหมออกกำลังกายมันดียังไง มันจะช่วยเบิกทวารทั้งเจ็ดเบาหวานจะลดผดผื่นจะหายไป
ยก
หน้าจะเด้งเด้งเด้งสมองจะแล่นปรี สะบัดแขน ซ้าย ขวา
ช่วงโควิดที่ผ่านมา 2-3 ปีที่ผ่านมาที่นี่ได้รับผลกระทบไงบ้างครับแม่
ปีแรกที่โควิดแรงมากได้ผลกระทบมากเพราะว่าเราจำหน่ายสินค้าไม่ได้แต่เราก็ได้ผู้ใหญ่ใจดีมาซื้อของของเราแล้วไปบริจาคครั้งหนึ่งก็1,000 ชุด500 ชุดก็พออยู่ได้ปีแรกพอปี2มาก็เงียบลงก็กระทบค่ะแต่เราก็อยู่ได้เพราะว่าเราก็ยังส่งสินค้าขายห้างเซ็นทรัลอยู่
ครับ อืม แล้วส่งผลยังไงกับสมาชิก ที่นี่บ้าง
ก็ ช่วงโควิดปี2ปีนี้เราก็ไม่ได้การจ้างงานนะแต่เราก็อยู่กันได้เพราะว่าเรา
อืม
พืชผลเกษตรที่เราปลูกอยู่ในศูนย์เราเนี่ยแหละเราก็ทานของเราในศูนย์
ครับ อืม
ไข่เป็ดเราก็แบ่งปันขายไม่ได้เราก็แบ่งปัน
ครับ
แล้วก็ขายไม่ได้เราก็มาทำไข่เค็มแดงเก็บไว้
อา
แล้วก็มาทำน้ำพริกขายช่วงโอกาสที่มันดีขึ้น
แล้วแม่บอกลูกน้องว่าช่วงนี้อาจจะ เรื่องของรายได้เรื่องของเงินเดือนอาจจะต้องทำความเข้าใจกันยังไงบ้างวันนั้น
สับ ก็คือเดือนหนึ่งอาจจะมาทำงานสัก10 วันคนนี้มา10 วันก็ได้ 3,000 นะคนนู้นมาอีก10 วันแค่เอาไปเลี้ยงชีพก่อนแต่เราทำนาเอง
ครับ อืม อา
เราก็แจกข้าวสารนะคะ
ครับ แล้วจากการที่เปิดศูนย์มามีกิจกรรมมีการใช้เกษตรบำบัดนะแม่เนาะเห็นความเปลี่ยนแปลงยังไงกับคนที่เข้ามาเป็นสมาชิกที่นี่บ้างครับ
ก็อย่างมีสภาพจิตใจที่เมื่อก่อนก็เดินเล่นร่อนบนถนน
ครับ
ใส่กางเกงมั่งใส่เสื้อผ้ามั่งแก้ผ้าเดินบนถนนอะไรเงี้ย
ครับ
เราไปเห็นเราก็เอากลับมา
อา
พอเข้ามาอยู่ตรงนี้เขามาเห็นคนพิการที่เป็นคนพิการที่มนุษย์ล้อแล้วพูดไม่ได้อะไรไม่ได้เขาก็กลับไปเปลี่ยนแปลงของตัวเอง
ครับ ครับ อืม
แล้วเราก็ใช้เกษตรบำบัดเขานิ่งขึ้น
อืม
แต่งตัวดีขึ้นอ้วนท้วนขึ้นถูบ้านทำความสะอาดโดยที่ไม่ต้องบอกก็เปลี่ยนแปลงคุณภาพชีวิตก็ดีขึ้น
ครับ อืม
คือหนังอย่างเป็นอัมพาตครึ่งท่อนอย่างเงี้ยแล้วซีกหนึ่งอย่างเงี้ยอย่างที่ดาย่าเมื่อกี้เนี้ย
ครับ ครับ
ตอนแรกๆเขาไม่มีแรงเลยนะคะแต่มาใช้เกษตรบำบัดดาย่าแขนเดียวกวาดบ้านเขาแข็งแรงขึ้น
ครับ
ทุกคนตอนแรกๆที่มาเนี่ยจะเป็นคนพิการที่รับอย่างเดียว
อา
จะขออย่างเดียวขอนู่นขอนี่แล้วบอก เธอมาเข้าอยู่ที่ศูนย์เราเนี่ยมาเป็นสมาชิกในศูนย์เราเนี่ย ค่อนข้างขอไม่มีแล้วค่ะรู้จักขอต้องทำอะไร
ครับ
ต้องทำงานก่อนแล้วคุณถึงจะได้เงิน
อ๋อ
ไม่ใช่ว่าคุณมาแล้วคุณขอแล้วคุณทำอะไรให้กับศูนย์
ครับ
ศูนย์สร้างมาเพื่อช่วยเหลือทุกคน
ครับ
ทุกคนต้องทำงาน
ครับอืม
จะสอนอย่างนี้เลยค่ะ
อืม
ค่ะ เนี่ยคือโอกาสตรงนี้ที่เราเห็นชัดๆ ก็บอกลูกไว้แล้วนะว่าแม่จะทำศูนย์เนี้ยให้กับพวกแม่แม่อยากให้พี่ๆน้องๆของแม่เนี่ยที่เกิดมาเป็นเหมือนแม่เนี่ยที่ขาดโอกาส
ครับ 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 ครับ
ให้มีโอกาสเหมือนแม่แล้วแม่จะมีความสุขมากเพราะแม่อยากให้ทุกคนมีความสุขและมีงานทำแม่ก็เป็นตัวแทนให้กับคนพิการกลุ่มคนพิการทุกประเภท
อืม ครับ
ติดต่อประสานงานกับห้างร้านบริษัท
อืม ครับ
แล้วก็ได้การจ้างงานมาตรา35มาจ้างงานคนพิการทำในศูนย์
อา ครับ
ค่ะแล้วก็มีเงินกลับมาหมุนเวียน
อืม
ก็และอยากให้ทุกท่านนะให้โอกาสอุดหนุนสินค้า
ครับ
ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยเป็นไข่เป็ดเป็นน้ำพริกไข่เค็มเป็นฟิกบะเดื่อฝรั่งอะค่ะ
ครับครับ
ให้โอกาสของเรามีคุณภาพ
ครับ
เราไม่อยากให้ทุกคนน่ะซื้อด้วยความสงสาร
ครับ
ซื้อเพราะสินค้าของเรามีคุณภาพจริงๆ
อืมๆ
และคุณสามารถเอาไปทานได้ศูนย์เราจะได้มีความยั่งยืนอยู่กับคนพิการและผู้สูงอายุในชุมชนเพียงแค่อุดหนุนสินค้าเราก็พอ
อืม
ค่ะ
โอ้โฮตรงนี้ที่แม่พูดนี่ค่อนข้างจะสำคัญเนาะคือเราไม่ได้อยากเอาความสงสารเห็นใจมาเป็นจุดขายของเราแต่คุณภาพกินแล้วต้องอร่อยนะแม่
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่ ใช่ต้องอร่อยแล้วสะอาดแล้วเราก็จะสอนคนพิการในศูนย์เราว่าเราไม่ใช่เป็นคนรับอย่างเดียวเราต้องเป็นผู้ให้
อืม ครับ อืมโอเค
และรู้จักพอ ค่ะ
อืม
จริงๆแล้วอ่ะคุณค่าของคนพิการ
ครับ
พี่ๆน้องๆของเราเนี่ยคุณค่าเขาสูงนะถ้าเลือกงานให้เขาที่เขามีความสามารถทำตรงไหนได้ให้เขาทำเขาทำได้
อืม อืม
แล้วเขานิ่งด้วยแล้วทำดีด้วย
อืม ครับ
เพียงให้คุณให้โอกาสเขา รับประกันว่าเขามีคุณค่าแน่นอน พี่มาส่งกับข้าวเขาบ้างนะพี่ ดีใจที่มาถึงวันนี้ที่เราสร้างศูนย์นี้ขึ้นมาที่จะได้ช่วยเหลือคนอื่นต่อไปเนี่ย
ครับ
ภูมิใจนอนตายตาหลับแล้วค่ะเพราะว่า ความสุขส่วนตัวนี่ไม่มีเราอยากจะได้ช่วยเหลือคนอื่นอย่างนี้แล้วก็ของเราคนเดียวก็นอนไปก็หายละ
ครับ อืม ครับ
ยังได้ช่วยเหลือคนอื่นมีความสุขแล้วค่ะ
AMARIN TV.